โอเคครับผมแล้วตอนนี้คุณก็อยู่กันในเกม Monster Hunter Portable 3rd กันอีกเช่นเคยนะครับผม ก็กลับมาแล้วสำหรับซีรีส์ของ Portable 3rd นะฮะผมก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะก็คือ part นี้ผมจะต้องไปจัดการเจ้า จินโอกานะฮะก็คือตอนแรกผมกะจะว่าฟาร์มสักอีกสักนิดสักหน่อยนะก็คือ ขาดเออนิดๆหน่อยๆแต่แบบอืมไปไปมาๆผมก็เออ อัดเลยก็แล้วกันเดี๋ยวมันจะเสียเวลามากเกินไปนะผมก็เตรียมของไว้ละ ผมไม่รู้ว่ามันจะ เพียงพอหรือเปล่านะแต่นี่ก็สุดๆของผมละ โอเคไป สู้กับจินโอก้านะฮะ เฮ้ย ไม่เป็นไร มีเงินเยอะลืมลืมลืมหืมเกือบเกือบ แช่บ่อแช่บ่อโอเค อ้าวพอแล้ว โอเคแล้วก็กิน ยาเพิ่มพลังโจมตีไป เยี่ยม ไปลุย ก็ไม่รู้ว่าอาวุธเท่านี้แต่ผมก็คิดว่ามันก็น่าจะพอไหวอยู่แหละนะ มันคงไม่ตึงหรอกมั้งแค่สี่ดาวเอง อืม ก็ฟาร์มได้พอ พอสมควรแหละก็ชุดลาเทียนก็เกือบ เกือบครบเซตละ ขาดแค่ส่วนตัว แต่ก็พอมีอะไรมาทดแทนได้อยู่ก็เลยได้ได้เลือดมา เต็มหน้าจอนะ Switch Axe ก็ใส่รูนไฟก็โอเคอยู่ อ้าวไม่ใช่ map นี้หรอกเหรอเนี่ย map หกเหรอ ขอลองได้ใช่ไหม อ้าวไม่ใช่วะหรือว่าเก้าวะ speedrun เลยฮะ วอตเจ็ดเหรอ นานี้ โอ้ map เจ็ดว่ะ อืม จะไหวไหมวะสวิตช์แอคผมนะ เอาวะ ไม่ต้องสนใจหรอกไหวเลยไม่ไหวอะ อืมหอนละ Come on baby โอเคเฮ้ย โอเคมันหอนละมันร้องมันร้องมันเรียกร้องว่ะ เออ วุ้ยกูตีแรงอยู่เลยนะ ขออนุญาตเงียบหน่อยนะฮะ อุ้ยเกือบ อุ้ยโอ้เกือบเกือบดีนะมันท่ามันไซโค้งอ่ะ ตัดหางจิโรกาได้บอกว่าเหมือนจะได้นะ เอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยโดนเต็มๆเลยวะ เฮ้ย ชิป เอ้ยโอ้โห โอ้โห กูหมั่นไส้อุ้งกูขอหน้ามึงหน่อยเต็มๆ ไม่เอา เฮ้ยกูน่าจะควรเอาวะเมื่อเมื่อตะกี้นี้เสียดายเสียดาย อุ้ย มันมันหวาดเสียวเช่นนี้ พอ โลภเกินเดี๋ยวตาย เอ้ยอืมยังดีนะมันแค่ชนอะ ถือว่าเบาๆอยู่เฮ้ยมันจะหอนนะ อย่าให้มันได้หอน อย่าให้มันได้แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่า เฮ้ยได้อยู่อืมหลบ สวัสดีครับอือ มันย้ายแมป งั้นพอผมกินเดมอนมักไปเลย โอเคแล้วก็กิน เมกาเดจุย อ่าไอเนี่ยแหละของดี ซึ่งผมก็ลืมไปแล้วเดี๋ยวผมไปดูว่ามันต้องคราฟยังไงบ้างนะ อืมเป็นการวิ่งแบบไม่ลด stamina ได้อยู่พักหนึ่งอะ แม่งโคตรเจ๋งเลย วิ่งได้ตลอด เออ ไอ้เหี้ยหมูป่า เวนอะไรไส้ไก่ แม่งใครสั่งใครสอนให้มึงมายุ่งกับกูวะ เฮ้ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเฮ้ยชิบหายละ โอ้โหไอ้เหี้ยอย่างเงี้ยหยาบเลย อย่างงี้หยาบเลย เฮ้ยขัดได้ใช่ไหมเออขัดได้ขัดได้โอ้ยเหี้ยอย่างงี้ ตายตายตาย โอ้โหกี่ตัววะเนี่ย ไม่ทัน ร้อยโอ้เออเหี้ย เรียบร้อยแม่ง ได้อยู่หลบ ทีนี้สวยละ แมวเราตายห่างกันหมดละโอ้ย โอ้ โอเคดีมากที่มึงยังไม่ลุกถ้ามึงลุกมึงก็อาจจะโดนไปแล้วอุ้ย เมกาแดดจุยช่วยคุณได้ เนี่ยกำลังเข้าได้เข้าเข็มเลยหมูป่านะหมูป่า หมูป่าก็หมูป่าวันยังค่ำจริงๆว่ะไอ้เหี้ย อือหือ ลุก ดูดูดูโอ้โหหมูป่ามึงนี่ว่าน่ากลัวกว่าจิโนก้าอีกไอชิป หาย ผมว่าช็อคแท็บไม่น่าจะได้ผลมาตอนมันบังใครอะ เออไป ราชันเอ้ยไม่ใช่เฮิร์บ กลับมาแล้วจ้า ไอ้เหี้ยเอ้ย ขอหางอะขอหางได้ไหม ขอแค่หาง ถ้าได้หางมันจะชื่นใจมากเลย ไอ้โอ้ย อ่าแล้วกิ้งไปใกล้ๆมันด้วยเออมันต้องอย่างนี้ดิเออเออ ให้มันได้หวาดเสียวเนี่ยตื่นเต้น ไม่ต้องห่วงเว้ย ยากูยังมีฤทธิ์ อุ๊ย ไอ้เชี่ยนี่ก็นอนนานจริงๆ อุ้ย มันอะไรหางจะขาดวะ เฮ้ยมันเหนื่อยวะ ใส่กระสุนเลย ขอหาง โอ้ย เฮ้ย โหมอเตอร์ฟาร์มเออเก็บเก็บหน่อยดิไหนวะ วิบวับวิบวับอยู่แหละ โอ้ยไปวันเทียอีกละ ได้แต่น้ำตานองเลือดเอ้ยอันนี้อะไรวะ ราชันเออเอามามาทำไมวะ หมด เดี๋ยวผมผมลองสู้แบบโดยไม่ต้อง ใช้ยานี่ดิ ไม่งั้นเดี๋ยวมันฟาร์มลำบากอะเนี่ย โหแม่งไปชาร์จไอ้นี้อยู่ชิบหาย หรือผมจะตัดหางมันไม่ได้วะหรือตัวนี้มันตัดหางไม่ได้วะเฮียก็จำไม่ได้แล้วแต่มันหางมันยาวมันก็น่าจะตัดได้ดิ เฮ้ยชิบหายละกินบอลหมด โอเค ตาย อืมบอกเลยว่า หลังแอ่น กูก็จะแอ่นไม่แพ้มึงแล้วตอนนี้ อย่าเพิ่งหันมานะอย่าหันมานะ เออโดดหนีไปเลย ไปแบบหกแน่นอน ไปทางน้ำพุ ร้อน อ่า เออลืมไปมันจับได้ด้วยนี่หว่า หรือมันจะไปนอนวะ อันนี้ก็ easy เลยเด้อ มันกระเพกหรือยังวะน่ะผมก็ลืมดูแล้วลืมสังเกตเลย ไอ้ อ่ามึงกวนตีนกูละ มันไม่ได้กระเพกนะ โอเค เฮ้ยโอ้มันก็แค่ขู่ปะโถ เอาแล้วมึงจะกิ้งไปหามันทำไมกูให้มึงกิ้งข้างไอ้ หัน ขอหางอ่ะ เรียบร้อย กลายร่างแล้วไงอะโอ้ กูก็อยากไปกูขอแค่หางมึงเนี่ย กูวนจนเวียนหัวมาแล้วล่ะ เฮ้ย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  เรียบร้อย โอ้กูว่ากูก็โง่ไปอยู่ไกลมันอีกเอ้ยจะไปถึงจำจึงเซิน โพชั่น เฮ้ยไม่รอดละตาย เอือ ไม่รอดแน่กูล้มนานอย่างงี้ เฮ้ย ไอ้เหี้ย อยู่ตั้งนานไม่หน่วงโอ้โหแล้วอยู่ตั้งนานไม่ไม่มึน เอาสิเอาสิ ได้ใช้แล้วเมกาโพชั่นกูเนี่ย แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ โอ้รถยังไวเลยส stamina กู อึกก่อนเลยใหญ่ๆเบิ่มเบิ่ม เดี๋ยวกูรอมึงกระเพกเมื่อไหร่นะมึงเจอกันเราอะ เฮ้ย โอ้โหไอ้เหี้ย กูหมั่นไส้อึ้งกูขอนางทีนึงเลยวะ แม่ง แฮ่ มีอะไรใส่ให้หมดอะ เตรียมเมกาดีกว่ามา อ่ะไอ้เฮียเป็นเฮียอะไรชอบกิ้งเข้าไปข้างในวะกูก็กูกดเลี้ยวเลยนะเนี่ย กูกดเลี้ยวมึงก็เสือกกิ้งเข้าไปหามันไอ้เฮีย โอ้ หมดเลยเสียหมดเลยจะวงจังหวะไอ้เฮีย เละหมดเลย กูก็ยังเชื่อมั่นว่ากูว่าหางมันต้องขาดได้สิวะ เพราะฉันยังเชื่อว่ามันต้องขาดได้ แหมมองแล้วเริ่มเริ่มมองค้อนแล้วเริ่มมองค้อนแล้ว อันแน่ ไปกูไม่มีธุระกับหางแล้วต่อไปก็หน้ามึงแล้วล่ะ แล้วก็หน้ากูด้วย ฮึบหลบก่อนหนึ่งวิ อ่ากูโง่เองไอ้เหี้ย เสียรู้ นี่ แตกยังเนี่ย แตกแล้วเรียบร้อย หมอไม่รับเย็บด้วยกูจะบอกให้กระเพกหรือยังอะ แต่ก็ดูหน่วงๆแล้วไอ้เหี้ย ขอหนึ่งนัดไอ้ เฮ้ยเฮ้ย ฮึบอืม ฮึบนี่ พอแบบพอหางขาดแล้วก็ก็ไม่ได้ อ้าว เออ ไปไหน นี่ นี่ เหี้ยละ โอ้ เออช่างเถอะมันมันไม่ได้มีชิปหาย เนี่ยเอาอีกแล้ว มันกิ้งไปหามันอะไรวะ มีอะไรวิ่งวิ่งอีกไหมนะไม่มีนะ เอาชิบหายละเอาพินมอนบดเหรอวะเอาเฮียหมดไวยังอะ อืมช่างของตกละ ถ้าจะไม่ผิดมันไปตรงนี้ใช่ไหมเออ โอ้ยหายลืม ลืมขัดดาบเลยวะ เดี๋ยวช่างมัน หมวดสวิตแอคมัน ตีไม่ค่อยเด้งหรอกถ้าดาบมันไม่ได้แย่จริงอะ นี่ระวัง โอเค เฮ้ย ฮึบไอ้เหี้ยเอ้ยไม่พ้นว่ะ ลุกลุกลุก ตายหมดทีนี้เหลือแต่กูกับมันละ แต่โนสนโนแคร์ แล้วไง ภาคที่ไม่มีแมวกูก็เล่นมาแล้ว อุ้ย หน้าหน่อยเวลาฮืออ้าวเหี้ย ฮึบ โอ้โหโอ้ กระเพกโอเค ใช่ไหมเดาไม่ผิดขอให้เป็นอย่างนั้น เฮ้ยเหี้ยตกใจหมดมาถึงมึงก็เอาเลยเหรอมึงจะเกินไปละ ทันไหม สวยงาม อืม โอ้ย มีจุดที่แบบเละเทะหลายจุดเลยผมอะ เฮ้ย ถ้าผมไม่หัวร้อนหลายจุดผมว่ามันก็น่าจะ easy กว่านี้นะแต่มันมีจุดที่ผมหัวร้อนเยอะอยู่ไง เออมันก็เลยดูแบบพอหัวร้อนพอสะกิดเละไปทีนึงนี่คือแบบเละยาวเลยอะ ไว้แล้วก็เก็บน้ำผึ้งดีกว่า เยี่ยม ฮึบอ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 ย่างน้อยน้อยถ้าได้อาวุธ เดี๋ยวต้องดูก่อน เออลืมดูเวลาใช้ไปเท่าไหร่วะยี่สิบห้านาทีเลย อ่าคัดซีน เราจับจิโนก้าได้ ฉลอง ข้ามข้ามได้ไหมขอขอลองข้ามนะ โอเคข้ามได้นึกว่ามันข้ามไม่ได้ โอ้มีอะไรอัปเดตให้เยอะแยะเลยแต่เราไม่สนฮะเราจะสนเอาชุดกับอาวุธเท่านั้นฮะ อันดับแรก ขอดูดาบใหญ่ดิ อ่า ขาดอุ้ยขาดไม่กี่อย่างเอง จะเก็บไปพิจารณาเพราะเดี๋ยวอาจจะลอง ไม่ใช่ลองดิอาจจะ มีสิทธิ์อาจจะกลับมาเล่นดาบใหญ่อีกรอบนึงลองซอสอ่ะ ลองซอสก็น่าใช้ไอ้เหี้ยดาบของจิโนก้าแม่งน่าใช้แบบ เกือบทุกอย่างอะ ดาบคู่นี่ตัวดีเลยของขึ้นขึ้นชื่อเลย นี่ ลืมแล้วกดยังไงวะเออ แล้วก็ Switch Axe เย้ ของดี อืมมันน่าเหลือเกิน ขอให้เห็นชื่นใจก็ยังดีไงนี่มาถึงก็ได้หมวกเลย อ่า อ๋อถ้าเป็น ผู้หญิงจะเป็นแบบนี้เหรอ อ๋อถ้าถ้าถ้าเป็นผู้หญิงพอดีเล่นแต่ตัวผู้ชายพอเล่นตัวผู้หญิงก็เออ ก็ก็สวยอยู่นะตัวผู้หญิงอะ เออ ผมว่า หลังจากคลิปนี้ไปกว่าจะได้เฮมา อัดคลิปอีกทีผมว่าน่าจะยาวอ่ะคือต้องผมว่าแบบจะอาจจะฟาร์มจิโนก้าแบบ รวดเดียวเลย ยาวๆเลยแล้วก็ค่อยอัดคลิป เออเพราะว่า จิโนก้าแม่งน่าใช้ตั้งแต่ชุดยันอาวุธอะแล้วก็ใช้ได้แบบยาวๆอะคือถ้าถ้าไม่ติดเรื่องแบบแฟชั่นแบบว่าถ้าจะ ฟาร์มตัวอื่นเพื่อเอาแฟชั่นอะผมบอกเลยแม่งใช้ยาวๆ ดูซิห้าดาวเราไปเจอกันอะไรบ้าง นากาคุก้า จิโนก้า บาริออต เบงกิ อุลากัน ลาทาลอส อือหือ โอ้โห ขอเวลาสักพักเลยแหละ โอเคผมสำหรับ part นี้ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก็บอกไว้ก่อนเลยว่า คลิปนี้พอตัด ลง แล้วก็อาจจะหายไปแบบสักพักหนึ่งก็คือกลับมาทีคุณก็อาจจะ เห็นผมใส่ชุดจิโนก้าแล้วก็อาวุธจิโนก้า ก็จะฟาร์มให้มัน เร็วที่สุดแล้วกันอืม ก็ขออนุญาตไปฟาร์ม See you again next time ไว้เจอกัน part หน้าสำหรับ part นี้ก็ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ